เราได้รู้แล้วว่าเวลาที่เราสารภาพเราต้องสารภาพอะไรอุ๊ยตาย ไม่ได้แล้วนะคะไม่ใช่ตายโอ้ตายตายเธอสวยจังเราต้องพูดไหมเราต้องให้เขาตายก่อนไหมคะก่อนที่เขาจะสวยไม่ต้องใช่ไหมเพราะงั้นต่อไปนี้คำพูดของเราเราต้องระวังนะคะอย่างเช่นคนมารับการรักษาโรค แล้วก็เวลาที่เขารู้สึกดีนะคะตอนที่อยู่กับเราเขารู้สึกดีแต่กลับไปเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีอีกนะคะเพราะมันห่างนะคะ แต่ว่าพระเจ้าไม่ให้เราดำเนินชีวิตตามความรู้สึก แต่ให้ดำเนินชีวิตตามสัญญาที่พระองค์มีไว้และเราต้องเหมือนกับมวยปล้ำสู้กับมันว่าพระเจ้าสัญญาอะไรกับเรามันต้องเกิดขึ้นพระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าที่โกหกพระองค์นั้นไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่เป็นรูปปั้นที่ไม่มีชีวิตแต่พระเจ้ายังดำรงพระชนอยู่นะคะพระองค์ยังมีชีวิตอยู่เรารู้ได้ยังไง เรารู้เพราะเวลาเราพูดคุยกับพระเจ้าเราสัมผัสได้พระองค์ตอบเราและเราขออะไรพระองค์ก็ให้เราเรารักษาโรคพระองค์ก็อยู่กับเรานะคะนะคะเพราะงั้นเนี่ยคำพูดเวลาที่เราพูดจึงต้องระวังมากนะคะ ก็อย่างเช่น มีคนนะคะถ้าหากว่าเขาเป็นมะเร็งนะคะ แน่นอนที่สุดคนหลายคนรู้แล้วนี่พอหลายคนรู้เขาก็บอกอ๋อเธอพระเจ้าเออไม่ใช่พระเจ้าโอ้เธอเห็นเพื่อนเขาบอกว่าเธอเป็นมะเร็งใช่ไหม แล้วเป็นไงคะ ใช่ เป็นการยอมรับไหมยอมรับหลีกเลี่ยงได้ หลีกเลี่ยงไม่เจอใครก่อนนะคะเพื่อเราจะได้อยู่กับพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเราจะได้เอาพระวจนะของพระเจ้ามาพูดจนเราแข็งแรง พอคนก็พูดปั๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับ มันเหมือนกับเมล็ดนะคะปลูกเข้ามาในชีวิตของเรามันทำให้เมล็ดแห่งความเชื่อของเราเนี่ยที่กำลังจะขึ้นเนี่ยโดนไอ้ โดนวัชพืชอ่ะมา มาเขาเรียกว่าอะไรมาขึ้นแล้วก็มา มาเขาเรียกว่าอะไรนะ มา คลุมไว้นะคะทำให้เมล็ดนั้นขึ้นไม่สะดวกเพราะฉะนั้นการที่เรานั้นจะต้องระวังระวัยเนี่ยสำคัญมากๆเลยเราจะต้องระวังในคำพูดและต้องรักษาชีวิตของเราไม่มีใครเขาหวังดีกับเราจริงๆนะคะเราเองต้องหวังดีกับชีวิตของเราเนี่ยมากที่สุดเพราะว่า ชีวิตของเราเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้รักษาคำพูดของเราไม่ระวังคำพูดของเรา ความตายก็จะเข้ามาในชีวิตเราแถมยังมีคนอื่นเอาพูดความตายใส่ชีวิตเราด้วยเพราะงั้นถ้าตอนนี้เราไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้หยุดอยู่คนเดียวกับพระวจนะของพระเจ้ากับใครที่มีความเข้าใจในตัวเรานะคะและเราจะได้ระมัดระวังได้